เปากำลังคุยกับนกรอ
สัตว์โลกเมวีเทสเวสารันเตน่าสนใจมากนะมาลี ดูหังกองเขาสิมันบอกว่าเขากำลังมีความสุข นี่คือเครื่องแปลภาษาสัตว์
ว้าว
มันจับเกลื่อนเสียงลายเอาปลายเป็นภาษา คน
อ่ะเข้าใจแล้ว เปา พูดอะไรหน่อยสิ ฮิว ฮิว
เปาเหี่ยวตลอดเวลาเลย
นั่นไง
กำลังเพลง
ก่อนก่อน ดูสิ ก่อนตัวใหญ่ แมว เอา
โอ้
โห
เดี๋ยวมันฟังนะเปา
มีเสียง
พลักพลัก มันอยู่หลังปุ่มไม่แน่
โอ้โห
ว้าว
ปุกคะพวกมันกำลังประชุมกัน ยกซ้ายขวาโอ้ย
ดอกไม้หวาน เสดาเองไปตังนัว เป้า เป่ากวยหัวนร นก โดต้นตัง เก็บกวาดเร็ว ยอดไม้ตันยอดไม้ตัน เป่ามวยอันราชลอย
ฝน ฝนกำลังมา ไปอยู่ใหญ่ เปารู
ว่าฝนจะตก
มหัศจรรย์
สัตว์โลกฉลาดกว่าที่เราคิดนะ
เข้าร่มเร็ว
ฝนตกหนักแล้ว
แห้งเร็วๆนะ ท่านหัวหน้า
ดื่มคาเคาร้อนนะมาลี
รู้
นี่ครับเงินเดือนของท่าน เป่าสังการหมดงานแล้วก็นก เก่งจริงๆ
หนูวาดรูปเป้าราชา ทาดา สวยมาก
ความพยายามนำมาซึ่งผลสำเร็จ
วันนี้เราจะทำผลไม้ให้ยักษ์ มันวันเตสุดในโลกตายต้องรอเวลา
อู้
เปล่า อย่ากิน มันยังไม่สุก
แปลก กินน้ำเร็ว
ต้องรอให้มันสุกก่อนแสดงว่ายังไม่สุก
เว็บ
อีกนิดเดียวเราต้องกวนไปบนเขา
เมียว ปู่คะ
เมื่อไหร่จะถึง
หนูเหนื่อยแล้ว
ดูดอกไม้นี้สิ มันใช้เวลานานกว่าจะโต แต่มันสวยงาม
หนูพร้อมแล้ว
ไปกันต่อ
เป่าเจ็ดอะไร รอด้วย
ตังนี้หรอ
เมียว
เปารู้ตัง
เก่งมากเปล่า
นั่นนั่นกวยผลไม้หลอกลวง
เก่งมาก
ตามนี้
มันชี้ไปทางนั้น
ว้าว ปุกะ เป่าเดินไม่ไหวแล้ว
No เป่าตัวหนักจุง ได้ไม่เป็นไร
คุณทำได้ ได้ยินไหม เสียงเพลงของผลไม้
เรามาถึงแล้ว
ต้นไม้แห่งเพชร
กินได้ด้วยยังกะ
ยัง
นั่นจุงเลย ให้ใจกาว
หายใจ โอเค
เวลามาตัวเองแล้ว
มันกำลังบาน
เราต้องเก็บ
ได้แล้ว
ดีมาก คุ้มค่ากับการรอคอยใช่ไหม
วันจุง เปาวิ่งเร็วมาก
เมล็ดพันธุ์สำคัญที่สุด
ได้ยินไหม
มวยอันเมใครร้องไห้
ช่วยเขา
เคาน์เตอร์ก็
เรากินอิ่มแล้ว
กินสิ เดี๋ยวก็ให้นะ ให้แล้ว
กระต่ายกำลังบกตังลุด
มหัศจรรย์เมียว
ตวงบันลาเอวกบใจนะเจ้ากระต่าย
เราต้องใจดินเตเดเตสุด
โตเร็วๆนะ
ปุกา
อีกนานไหมกว่ามันจะโต
ห้าสิบปีมาลีต้องใช้เวลาห้าสิบปี
ฮะ หนูจะดูแลมันเอง จนกว่ามันจะโต
หนูจะรอผู้จะรอด้วย